ขอแสดงความยินดีกับบริษัท เดอะไพร์ทอน จำกัด โรงงานรับผลิตอาหารเสริมแบบครบวงจร ที่โดดเด่นเป็นอย่างมากในเรื่องของการผลิตกาแฟพร้อมดื่ม จากสารสกัดอันทรงคุณค่ามากมายค่ะ ที่ล่าสุดได้เข้ารับรางวัล SME สร้างอาชีพ Award ประจำปี 2567 ครั้งที่ 9 ในสาขา The Best of Factory and Innovation ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จีนเดอะไพทอนค่ะ
โอเดอะไพทอนค่ะ
ดีใจมากค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะที่ SME Award ให้รางวัลเดอะไพทอนนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่เราได้มารับรางวัลวันนี้ค่ะ
พูดถึงตัวบริษัทเราสักนิดนึงบริษัทเราทำเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะเดอะไพทอนเองเป็นโรงงานรับผลิตอาหารเสริมและเครื่องสำอางแบบครบวงจรนะคะจีน่ะเริ่มมาจากการเป็นแม่ค้าเราเลยกล้าการันตีว่าเราอ่ะ เข้าใจแม่ค้าแล้วก็รองรับแม่ค้าได้เป็นอย่างดีค่ะค่ะเรา one stop service เลยนะคะเริ่มตั้งแต่ขออย.ช่วยทำ packaging
พัฒนาสูตร
ใช่ค่ะพัฒนาสูตรแล้วก็ช่วยคิดโปรโมชั่นราคาขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยหมดเลย
ใช่ค่ะ
แม้กระทั่งว่าที่ออฟฟิศเราอะค่ะมี
production
เนี่ยค่ะสตูดิโอเนาะช่วยถ่ายงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ใช่
feedback ถือว่า ความเติบโตของอาหารเสริมหรือว่าการขายออนไลน์อะค่ะ มันขึ้นทุกปีค่ะอย่างปีนี้เองเราอะยอดขายเราก็มากขึ้นกว่าปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ ถ้ามองว่า ความเติบโตมันยังได้เรื่อยๆค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าธุรกิจเกี่ยวกับhealthy and beauty เนี่ยค่ะ ก็เติบโตขึ้นทุกปีนะคะ ก็ ทุกๆปีเนี่ยก็จะมีธุรกิจอันเนี้ยค่ะ ขึ้นทุกปีได้เลยค่ะ
มีค่ะมีลูกค้าต่างประเทศเข้ามาหาเราเหมือนกันค่ะ
มีค่ะ
อย่างกาแฟเรามีอเมริกาเนาะแล้วก็อย่างมีลูกค้าของเราที่อยู่ในประเทศก็ส่งออกมีค่อนข้างเยอะค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือดรจีนะคะเป็นคอลลาเจนทั้งชงดื่มแล้วก็เป็นแบบเพียวนาคามี5รสชาติค่ะแล้วก็มีแสนรักค่ะก็เป็นกาแฟเหมือนกันแล้วก็วันดีก็เป็นกาแฟค่ะแล้วก็ นิพานาริโกะค่ะแล้วก็ ไฟเบอร์อิชากาแฟอิชาแล้วก็ฮันนี่คิวค่ะและอีกแบรนด์อีกมากมายค่ะ ค่ะเริ่มต้นไม่ถึงแสนเป็นเจ้าของแบรนด์ได้เลยค่ะถ้าเกิดว่าเดินมาหาเดอะไพทอนนะคะราคาเพียง6โปรเรานะคะเริ่มต้นเพียง 69,999 บาทค่ะ 1,000 กล่องบรรจุ5ซองนะคะแล้วก็อีกโปรที่ขายดีนะคะ 99,999 บาทค่ะ 1,000 กล่องแล้วก็บรรจุ10ซองค่ะก้าวต่อไปอย่างของจีนอ่ะกำลังจะเปิดโรงงานรับผลิตเครื่องสำอางนะคะภายในสิ้นปีนี้รับผลิตอาหารเครื่องสำอางได้ค่ะแล้วก็สามารถทักเข้ามาหาเราได้เลยเริ่มผลิตเริ่มเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพัฒนาสูตรไปพร้อมๆกันค่ะแล้วก็เรากำลังจะเริ่มขยายไป อาเซียนไป เหมือนแบบต่างประเทศมากขึ้นค่ะ
ไปต่างประเทศ มีของเรามีเพจองค์งานรับผลิตอาหารเสริมชื่อเดอะไพทอนนะคะ แล้วก็สามารถเข้า search เข้าไปใน Google ได้เลยค่ะ พิมพ์คำว่าโรงงานรับผลิตอาหารเสริมเดอะไพทอนนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมี Line แอดด้วยค่ะ @เดอะไพทอนเป็นภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กนะคะ
ก็เดอะไพทอนนะคะจีนเริ่มต้นมาจากการเป็นแม่ค้าเนาะจีนเองอ่ะมีโมเดลให้ทุกคนเลยทุกคนสามารถเดินเข้ามามาปรึกษาเราได้ ไม่ว่าคุณจะขายของเป็นหรือไม่เป็น แค่คุณมีใจมาการมีใจจีนมองว่าทำอะไรก็สำเร็จค่ะ เพราะณตอนนี้ตลาดออนไลน์เป็นยอดขายที่บูมมาก ถึงสภาวะเศรษฐกิจเป็นแบบไหน อย่างณตอนนี้ค่ะ บ้านเราน้ำท่วม แต่สภาพขายออนไลน์ยังขายได้ เพราะว่าจีนมองว่ามันยังพัฒนาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดทุกคนอ่ะอยากจะผลิตสินค้าหรือว่าแค่อยากจะปรึกษาอยากรู้ว่าเฮ้ยการขายอะไรเขาทำแบบไหน สามารถเดินเข้ามาปรึกษาเราได้เลยค่ะ เราสามารถเป็นแรง support เป็นเบื้องหลังให้แบรนด์ดัง ๆ ได้แน่นอนค่ะ
ก็ ฝากเชิญชวนนะคะแม่ค้าออนไลน์หรือว่าผู้ที่อยากเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ ก็เชิญชวนมาคุยกันก่อนก็ได้นะคะ มาปรึกษาว่าอยากได้แบบไหนอยากทำอะไรนะคะเราสามารถเป็นที่ปรึกษาของท่านได้ค่ะ แล้วก็มาคุยกันก่อน
แล้วก็นะตอนนี้นะคะเดอะไพทอนค่ะมีโครงการรับ KOL หรือว่าแม่ค้าออนไลน์คนไหนที่ไม่มีทุน คนไหนที่อยากเป็น partner กับโรงงาน เรารับเป็น partner ให้เราเป็นทีมหลังบ้านให้ผลิตสินค้าให้คุณทำการตลาดหน้าบ้านคุณก็คือพกแค่ใจมาค่ะก็คือพร้อมที
ใช่ค่ะ พร้อม่ลุยกับเรา
จะ เติบโตไปกันพร้อมๆกันค่ะสามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่